สวัสดีครับ วันนี้คุณมาอยู่กับ Madmosz Podcast นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังสือที่ผมได้อ่านอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ เพื่อบรรลุผลด้วยความพยายามที่น้อยลงนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษจะอยู่ที่ The eighty twenty Principle Achieve More with Less นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ดีมากๆเลยนะครับ มันจะช่วยเปลี่ยนวิธีคิดเครื่องมือของคุณนั่นก็คือเวลาช่วยจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หลักการอันนี้นะครับก็จะพูดถึงแก่นแท้ของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้ไปอย่างสูญเปล่าของเวลานะครับ มักจะมาจากความพยายาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เกิดผลลัพธ์นะครับ ซึ่งอาจจะฟังดูน่าเหลือเชื่อนะครับ ลองมาดูว่าจะนำหลักการนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของคุณยังไงนะครับ บทที่หนึ่งนะครับ มาทำความเข้าใจก่อนว่าหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยของพาเรโตเนี่ยมันมีความสำคัญกับชีวิตของเรายังไงนะครับ ซึ่งหลักการพาเรโตนะครับมาจากนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งนะครับ ชื่อพาเรโตนะครับ เป็นชาวอิตาลี สังเกตว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินในอิตาลีนะครับ เป็นของคนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะครับซึ่งหลักการนี้นะครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหลักเศรษฐศาสตร์นะครับ แต่มันปรากฏให้เราเห็นในทุกแง่มุมของชีวิตนะครับ ซึ่งบทนี้นะครับก็จะไปทำความเข้าใจว่าความสำคัญของเวลาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้ทำอะไรเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยส่วนมากจะไม่ได้มาจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ที่ได้ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณเป็นนักเรียนนะครับ คุณเรียน สิบ วิชา ก็จะมีเพียง สอง วิชานะครับ ที่อาจจะเป็นตัวกำหนด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกรดรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือมันจะมีหน่วยกิตที่มากกว่าวิชาเสริมก็ว่าได้ อาจจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อังกฤษ ภาษาไทยอะไรเงี้ย อาจจะมีแค่ สองสาม วิชาเท่านั้นที่มันแบบดึงเกรดเราเยอะมาก ส่วนวิชาเสริมที่เราได้เกรดเยอะเนี่ย มันหน่วยกิตน้อย ก็อาจจะไม่ได้ดึงเกรดเยอะขนาดนั้น สอง ระบุส่วนน้อยที่สำคัญของคุณนะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตเนี่ยมันสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะ เราก็จะกำหนดกิจกรรมที่ทำให้เกิดผลตอบรับที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ภารกิจสำคัญนะครับ งานไหนที่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายของคุณมากที่สุด สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของลูกค้านะครับ อาจจะสร้างรายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดคุณเคยดูเรื่อง Mad Unicorn นะครับ จะมีฉากหนึ่งที่ตัว ซี อี โอ สันตินะครับ ให้ลูกน้องเนี่ยไปหาลูกค้ามา ซึ่งตัวสันติเนี่ยเขาก็จะโฟกัสไปที่ตัวลูกค้าที่ส่งออเดอร์เยอะๆนะครับ อย่างคุณเจ๊คนนั้นนะครับ เขาเหมือนจะเป็นส่งของ เออ แบบเป็นหมื่นชิ้นเลย แบบแค่คนเดียวนะ คนเดียวส่งแบบ สองสาม หมื่นชิ้นนะครับ แต่ว่าตัว ลูกน้องของเขาที่เป็นไรเดอร์นะครับ ก็ไปหาลูกค้าที่ส่งทีละ สองสาม ชิ้นอะไรเงี้ย แบบเน้น volume เพราะว่าตัวไรเดอร์เนี่ยก็อาจจะมองว่า แค่ คนเหล่านี้ก็สามารถทำให้เขาชนะได้นะครับ แต่สันติเนี่ยคือหาแค่เจ้าเดียวนะครับ ได้ไปเลย สามหมื่น ชิ้นที่แบบเขาส่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลัก ยี่สิบ แปดสิบ นะครับ ข้อถัดไปนะครับ นั่นก็คือความสัมพันธ์หลักนะครับ เอ่อ เขาว่า ห้า คนที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย มันมาจาก เอ่อ สิ่งแวดล้อมรอบตัวที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ อ่ะ ลองนึกสภาพดูถ้าเกิดเรามีเพื่อน ห้า คนที่แบบชวนกันกินอย่างเดียวเลยเนี่ย เราก็จะไปกินอย่างเดียวใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อน ห้า คนที่แบบกล้ามใหญ่ชอบเข้าฟิตเนส เขาก็จะชวนคุณเข้าฟิตเนส เขาก็จะชวนคุณคุยเรื่องท่าออกกำลังกายวันนี้ ว่าเราจะออกท่าไหน และ จะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ย กิจกรรมสำคัญต่อมานะครับ ก็ดูว่าเรามีสิ่งที่เราชื่นชอบอะไรนะครับ และมันนำไปสู่ความเติบโต ยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก การเรียน หรือว่ากิจกรรมยามว่าง สิ่งใดที่จะเติมเต็มทำให้คุณแบบ อยากทำสิ่งเนี้ย แล้วมันพาคุณไปถึงจุดที่ สูงกว่านะครับ อ่ะ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะลองให้คุณแบบบันทึกกิจกรรมในหนึ่งสัปดาห์ดูนะครับ เพื่อที่จะวิเคราะห์ ว่าอะไรสร้างคุณค่าและจัดลำดับความสำคัญของมันอย่างชัดเจนนะครับ อ่า ผู้จัดการโครงการเนี่ยพบว่า ห้า ชั่วโมงในการฝึกอบรมพนักงานสร้างความก้าวหน้าอย่างมากเมื่อเทียบกับ สิบ ชั่วโมงในห้องประชุมที่แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการฝึกอบรมเนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักคนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราเข้าใจว่างานที่เราทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร และเราควรจะพัฒนา skill ไหนเพื่อทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่การประชุม สิบ ชั่วโมงนะครับ มันทำให้สมองเราล้า และบางครั้ง เราไม่สามารถรับข้อมูลเข้าไปได้มาก เท่าที่จะทำได้ใน สิบ ชั่วโมงนะครับ ผมคิดว่าแค่ หนึ่ง ชั่วโมง หรือว่า สี่สิบห้า นาทีเนี่ย ก็เพียงพอต่อการประชุม หนึ่ง ครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหลังจาก หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย สมองเราแทบจะ ไม่ได้รับอะไรเข้าไปเลยนะครับ บทที่สามนะครับ กำจัดสิ่งที่ ไม่สำคัญนะครับ ก็ให้เราระบุสิ่งที่สำคัญนะครับ จากสิ่งที่เราได้จากบทที่สองนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่สำคัญในเวลาที่เราทำเนี่ย มัน มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับ มันจะกินเวลาแล้วก็กินพลังงานของคุณ อาจจะไม่มากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณทำงานแบบในชั่วโมงเนี่ย มันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นการเช็คอีเมล เขียนโค้ด error ทะเลาะกับลูกน้อง ทะเลาะกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย แบบ งานไม่ได้ตามที่ต้องการ ก็ เราก็ระบุก่อนว่า อะไรที่มันไม่สำคัญนะครับ แบบทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานคุยกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย และนอกจากนี้นะครับ มันจะมีเวลาที่แบบเราโฟกัสด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราหลุดจากเวลาที่เราโฟกัสเนี่ย เราก็จะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันเลย ระบุงานที่ไม่สำคัญนะครับ ถามตัวเองว่า งานไหนที่ไม่ส่งผลกระทบต่อเป้าหมายหรือกินเวลา โดยให้ผลตอบแทนน้อยนะครับ อย่างเช่น ซาร่าที่ลดเวลาการช้อปปิ้งออนไลน์ที่ไม่จำเป็นนะครับ ก็เวลาช้อปปิ้ง ก็ไม่ไม่ส่งผลต่อชีวิตเท่าไหร่นะครับ ก็ลบออกไปเลย สองนะครับ จัดลำดับความสำคัญของสิ่งสำคัญ เปรียบเทียบงานที่ไม่สำคัญกับงานที่สำคัญ และมุ่งเน้นไปที่งานที่มีผลกระทบสูงสุด สาม นะครับ มอบหมายหรือทำงานให้เป็นอัตโนมัติ หลีกเลี่ยงงานที่ไม่สำคัญไม่ได้ ให้ลองมอบหมายให้คนอื่นใช้เทคโนโลยีช่วย เช่น ตั้งเวลาตอบอีเมล สี่ นะครับ กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน เรียนรู้ที่จะปฏิเสธคำขอที่ไม่สอดคล้องต่อลำดับความสำคัญของคุณ เหมือนที่เดวิดกำหนดเวลาทำการ เพื่อลดการรบกวน เคล็ดลับเพิ่มเติมคือ ดีท็อกซ์ ดิจิตอล และจัดกลุ่มงานเป็นชุด เพื่อลดสิ่งรบกวนและประสิทธิภาพ สมมติว่าถ้าเกิดคุณกำลังทำงานงานหนึ่งอยู่แล้วแบบมันใกล้จะเสร็จแล้ว อยู่ๆมีหัวหน้าคุณเดินมาบอกคุณว่า เออช่วยทำงานนี้ให้พี่หน่อย มันเป็นงานเร่ง ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณทำงานเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ แล้วคุณก็อาจจะบอกเออหัวหน้าว่าเออถ้าทำงานนี้เพิ่มเนี่ยผมขอเป็นเวลานี้เวลานี้ได้ไหมครับ เพราะว่า ผมทำงานนี้ใกล้เสร็จแล้ว บทที่สี่จะมาพูดถึงการบริหารเวลา ทำงานอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ทำงานหนักขึ้น Work smart not harder นะครับ บทนี้จะพาเราเข้าไปสู่ การบริหารเวลาโดยใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ เพื่อทำให้แต่ละวันของคุณมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แนวคิดนะครับ การบริหารเวลาไม่ใช่แค่การทำกิจกรรมให้มากขึ้น แต่เป็นการทำสิ่งที่สำคัญ การจัดลำดับความสำคัญ การสร้างรายการที่คุณต้องทำ และใช้ กล่องไอเซนฮาวเพื่อแบ่งงานเป็นสี่ประเภท หนึ่ง เร่งด่วนและสำคัญ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ และไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ มุ่งเน้นไปที่งานที่มีผลกระทบสูงสุด และใช้พลังงานไปกับงานที่คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้น เช่นการวางแผน การตลาดสำหรับธุรกิจแทนที่จะเสียเวลาไปกับการแต่งเว็บไซต์เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าทำงานที่ก่อให้เกิดกำไรมากที่สุดนั่นเองครับ หลีกเลี่ยงการเสียเวลา จำกัดเวลาการเล่นโซเชียลมีเดีย ปิดการแจ้งเตือนเพื่อลดการ multitasking และเรียนรู้ที่จะปฏิเสธงานที่ไม่สำคัญ จัดกลุ่มงานเป็นชุด รวมงานที่คล้ายกันเข้าด้วยกัน เช่น ตอบอีเมล โดยใช้ช่วงเวลาที่กำหนดไว้แล้ว โดยเลือกที่จะทำงานที่สำคัญก่อน ซึ่งการตอบอีเมลเนี่ยก็น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ที่ไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ ใช้เครื่องมือช่วย ใช้แอป จัดการงานอย่าง Trello หรือ Asana รวมถึง เทคนิค Pomodoro ทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที และอย่าลืมพักผ่อนเป็นประจำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันความเหนื่อยล้านะครับ ห้า ตั้งลำดับความสำคัญของคุณให้ถูกต้อง บทนี้นะครับ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และสอดคล้องกับเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของคุณ ทำไมการลำดับความสำคัญจึงสำคัญ ลองนึกถึงการ เติมโหลด้วยก้อนหินก้อนใหญ่ที่มันจะเป็นคลิปแบบคุณครูสอนนะ เออ เติม เติมก้อนหินลงไปก่อนนะครับ ซึ่งก็คืองานสำคัญ แล้วก็ก้อนกรวดเป็นงานรอง และทรายเป็นงานเล็กน้อย คุณต้องใส่ก้อนหินใหญ่ลงไปก่อนเสมอ เพื่อให้มีพื้นที่สำคัญสำหรับสิ่งสำคัญจริงๆนะครับ มาดูขั้นตอนกันดีกว่า หนึ่ง นะครับ ระบุเป้าหมาย เขียนเป้าหมายชีวิตที่สำคัญของคุณให้ชัดเจน แล้วก็สองนะครับ จัดอันดับเป้าหมาย เรียงลำดับความสำคัญของเป้าหมายนะครับ สาม แบ่งเป้าหมายเป็นงานย่อยๆ ทำให้เป็นเป้าหมายใหญ่ จัดการงานได้ง่ายขึ้น สี่ ประเมินความเร่งด่วนและความสำคัญ การใช้กล่องไอเซนฮาวอีกครั้งนะครับ ก็สี่ข้อที่ผมเคยพูดไปข้างต้นนะครับ ในบทที่สี่นะครับ เร่งด่วนและสำคัญ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ และไม่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ห้า สร้างแผนลำดับความสำคัญ กำหนดความสำคัญสำหรับงานที่มีผลกระทบสูงสุด กฎเพิ่มเติมนะครับ ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ในการกำหนดงานที่สำคัญ ทบทวนแผนประจำวันและรายสัปดาห์ และ สิ่งนี้สำคัญมากนะครับ คือเรียนรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งรบกวนต่างๆนะครับ คืออันไหนที่ช่วยได้ก็ช่วย อันไหนที่ช่วยไม่ได้ก็ไม่ต้องช่วยนะครับ หนังสือเนี่ยจะยกตัวอย่างแอนนานะครับ เป็นนักออกแบบกราฟิกนะครับ ที่จัดลำดับความสำคัญในการสร้างผลงานและสร้างเครือข่าย ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จที่รวดเร็วในการหางานอย่างรวดเร็วนะครับ หก นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยความพยายามที่น้อยลง บทนี้นะครับจะนำเสนอเคล็ดลับและเครื่องมือที่นำไปสู่รูปแบบ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพ ของคุณโดยไม่ต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่ผลกระทบสูงสุดที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่คุณทำในแต่ละวันนะครับ จำไว้ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานนะครับ สร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ โดยมุ่งเน้นไปที่งานเหล่านั้นนะครับ จัดลำดับความสำคัญของงานอย่างชาญฉลาด ใช้ Eisenhower Matrix เพื่อตัดสินใจว่างานไหนควรทำก่อน จัดกลุ่มงานที่คล้ายกัน ลดการสลับงานไปมา ช่วยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ทำงานซ้ำซากเป็นอัตโนมัติ และใช้ซอฟต์แวร์เพื่อทำงานซ้ำๆแทนคุณ ใช้เทคนิค Pomodoro ทำเป็นช่วงเวลาสั้นๆ สลับการพักเบรกเพื่อรักษาสมาธิ Pomodoro นะครับ ก็คือ ที่ผมบอกไปในบทที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเรียนรู้ ยี่สิบห้า นาทีก็ได้ แล้วก็พัก ห้า นาที มันจะมีคลิปใน YouTube ให้เราสามารถใช้นะครับ มันจะจับเวลาให้เรา ซึ่งเวลาที่เราพักนะครับ คือหยุดพักจริงๆนะครับ แบบหยุดพักไปเลย อาจจะแบบงีบสัก ห้า นาทีก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราพักจากงานหนึ่งแล้วไปทำอีกงานหนึ่ง มันจะเป็นการสวิตช์ งานหนึ่งแล้วไปทำอีกงานหนึ่ง มันทำให้สมองเราล้านะครับ หรือว่าเวลาพักเอามาถ่ายโซเชียลเนี่ยก็ไม่ควรนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียโฟกัสนิดนึงครับ พักก็คือพักไปเลยนะครับ ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ใช้ซอฟต์แวร์ที่ช่วยการทำงานของคุณให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น อาจจะใช้เป็น Trello ก็ได้นะครับ อาจจะใช้เป็นแบบ Notion ก็ได้ ติ๊ก ติ๊กถูกว่างานไหนทำเสร็จแล้ว หรือว่างานนี้ทำไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อะไรก็ได้ เพื่อให้เราเห็นว่างานของเราที่สำคัญเนี่ยจากเอ่อ Eisenhower Matrix เนี่ยมัน มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งนี้คือเขาเน้นย้ำมากนะครับ คือรู้จักปฏิเสธนะครับ อย่ารับงานมากเกินไปนะครับ หากมันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณนะครับ ประเมินและปรับเปลี่ยนทบทวนวิธีการทำงานของคุณเป็นประจำ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังคงมีประสิทธิภาพในการปรับเปลี่ยนตาม ความเหมาะสม แนวคิดหลักคือการทำงานอย่างชาญฉลาดขึ้น ไม่ใช่ทำให้หนักขึ้น เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้าบทที่เจ็ดนะครับ การสร้างนิสัยที่มีประสิทธิภาพ บทนี้เนี่ยเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของการรักษานิสัยจากหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ ในระยะยาว หนึ่ง นะครับ ความสำคัญของนิสัยเนี่ยคือเกือบครึ่งหนึ่งของพฤติกรรมประจำวันของเราที่เกิดจากนิสัย ซึ่งถ้าเกิดเรามีนิสัยที่ดีเนี่ยจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีนิสัยที่ไม่ดีนะครับ บางครั้งแบบเราตื่นขึ้นมาจากเสียงนาฬิกาปลุกในมือถือเราก็จะมีโอกาสที่จะเล่นมือถือเล่นโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้นนะครับ ในตอนเช้าก็อาจจะทำให้เวลาตอนเช้าเนี่ยถูกโทรศัพท์รบกวนนะครับ ก็เริ่มต้นยังไงนะครับ เริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆนะครับ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชั่วข้ามคืน เริ่มต้นด้วยขั้นตอนเล็กๆ เช่นอ่านหนังสือวันละห้านาที หรือว่าออกกำลังกายวันละห้านาทีก็ได้ครับ ข้อที่สองนะครับ จะพูดถึงกฎ ยี่สิบเอ็ดทับเก้าสิบ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันในการสร้างนิสัย และ เก้าสิบ วันในการทำให้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์อย่างถาวร สาม นะครับ ระบุสิ่งที่กระตุ้น เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ช่วยกระตุ้นนิสัยของเรา เพื่อให้คุณสามารถจัดการและใช้ประโยชน์ได้จากมัน อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายใช่ไหม แล้วเรามีสิ่งกระตุ้นก็คืออาหาร คือเราอยากกินอาหารมากๆ แต่เราก็ไม่อยากอ้วนฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายก็คือปัจจัยหนึ่งที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อทำให้เราเผาผลาญแคลอรี่ได้มากยิ่งขึ้น ฉะนั้นแล้วนะครับ แรงกระตุ้นของการกินอาหารเนี่ยคือการออกกำลังกายนะครับ การเสริมสร้างเชิงบวกเนี่ยก็คือการที่เราให้รางวัลเล็กๆน้อยๆ เมื่อเราทำตามแผนได้สำเร็จของการสร้างนิสัยใหม่ อย่างเช่น อ่านหนังสือได้ครึ่งชั่วโมง ก็อาจจะให้รางวัลตัวเองโดยการกินขนมเล็กๆน้อยๆสักหนึ่งมื้อ การสร้างนิสัยคือการเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่การกำจัดนะครับ คือการหาวิธีปฏิบัติที่ดีกว่ามาทดแทนนิสัยที่ไม่ดี เช่น เปลี่ยนของว่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพเป็นผลไม้แทน พันธมิตรความรับผิดชอบ หาเพื่อน หาครอบครัวที่มาช่วยให้เรารับผิดชอบต่อเป้าหมาย คือกระตุ้นให้เราทำสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ต่อมานะครับ คือการติดตามความคืบหน้า อาจจะใช้สมุดบันทึกติดตามนิสัย เพื่อบันทึกผลลัพธ์และทบทวนความก้าวหน้า เฮ้ย ว่าเราแบบเปลี่ยนแปลงไปได้เท่าไหร่แล้ว การเริ่มต้นเล็กๆของเรามันเพิ่มขึ้นมาขนาดไหน อาจจะแบบอ่านหนังสือจาก ห้า นาทีเป็น หนึ่ง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สุดท้ายนะครับ คือการอดทนและมุ่งมั่นสร้างนิสัยนะครับ การสร้างนิสัยเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่าท้อแท้นะครับ หากสะดุดล้มนะครับ ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ให้ได้นะครับ ไม่ใช่หยุดทำไปเลย บทที่แปด พลังของการมุ่งเน้น ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน บทนี้นะครับ จะช่วยคุณฝึกทักษะที่จะมุ่งเน้นในการใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ของพาเรโต หนึ่ง ความสำคัญของการมุ่งเน้นนะครับ การมุ่งเน้นเนี่ยเปรียบเสมือนแสงสปอตไลท์ที่ส่องสว่าง ไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุด ทำให้คุณมีประสิทธิภาพมากที่สุด สอง นะครับ เทคนิคการปรับปรุงมุ่งเน้น หนึ่ง จงระบุเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพและมีสมาธิต่อการทำงานได้มากที่สุด สอง นะครับ สร้างรายการสิ่งที่ต้องทำแบ่งออกเป็นงานย่อยๆก็ได้ สาม กำจัดสิ่งที่รบกวน ปิดการแจ้งเตือน ปิดโทรศัพท์ หาที่เงียบๆทำงานนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานก็จะไม่ควรเป็นที่นอนนะครับ อาจจะเป็นคาเฟ่ก็ได้ หรือว่าที่ที่มีคนแบบนั่งติวหนังสือก็ได้ มันจะช่วยทำให้เราแบบอยากทำงาน อยากทำสิ่งที่สำคัญกับเรานะครับ สี่ ใช้เทคนิคโพโมโดโรนะครับ ทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที เพื่อรักษาสมาธิ ห้า นะครับ ฝึกสติในการทำสมาธิ เพื่อฝึกสมองให้มีสมาธิ แล้วก็ช่วยให้เราสงบ แล้วก็จิตใจผ่อนคลายนะครับ หก นะครับ ใช้เครื่องมือช่วยเรื่องสมาธิ ใช้แอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มสมาธิ มันจะมีแอปหนึ่งที่ผมใช้ตอนสอบ นั่นก็คือแอปที่เป็นต้นไม้ แล้วก็แบบให้เราปิดโทรศัพท์ห้ามเล่น เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้เติบโต ถ้าเกิดเราเล่นโทรศัพท์เนี่ยต้นไม้ก็จะตายประมาณนี้นะครับ ก็มาที่ข้อสามใหญ่นะครับ เมื่อกี้ข้อสองย่อย สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสมาธินะครับ จัดพื้นที่ทำงานให้สะอาด แล้วก็เป็นระเบียบ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากทำงานด้วยนะครับ ข้อที่สี่ ผลกระทบแบบทบต้นของการมุ่งเน้นนะครับ ความพยายามเล็กๆของเรานะครับ ที่มุ่งเน้นในแต่ละวัน จะสำเร็จยิ่งใหญ่ เช่นการเรียนรู้ภาษาใหม่ สิบ นาทีต่อวันจะกลายเป็น หกสิบ ชั่วโมงต่อปี บทที่ เก้า การใช้จุดแข็งของคุณให้เป็นประโยชน์ บทนี้นะครับจะแนะนำให้คุณระบุความสามารถพิเศษของคุณ และนำไปใช้เพื่อสร้างผลกระทบสูงสุด ด้วยความพยายามที่น้อยที่สุดนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจจุดแข็งของเรานะครับ คือจุดแข็งเนี่ยคือสิ่งที่คุณเก่งโดยธรรมชาติ และคุณชอบทำ ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ทำให้คุณใช้ความพยายามน้อยนะครับ อย่างเช่น คุณมีทักษะในการตัดต่อคลิปวิดีโอ คุณอาจจะเคยทำคลิปวิดีโอส่งอาจารย์ แล้วก็มี skill ในการตัดต่อวิดีโอ อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในจุดแข็งของคุณ และสามารถนำไปต่อยอดสิ่งที่สร้างรายได้สร้างความสำเร็จให้คุณในอนาคตนะครับ ข้อต่อมานะครับคือการระบุจุดแข็งของคุณนะครับ คือ หนึ่ง ทบทวนความสำเร็จในอดีตนะครับ มองย้อนกลับไปว่าทักษะใดที่คุณใช้แล้วก็มันทำให้เกิดความสำเร็จนะครับ สอง นะครับ อาจจะขอคำแนะนำจากผู้อื่นนะครับว่า เอ้ย skill เนี้ยของเรามันเก่งจริงไหม ลองถามเพื่อนว่า เฮ้ย เราตัดต่อดีไหม ครอบครัวเห็นแล้ว เออ คลิปที่เราเคยทำมันก็ดีนะ อะไรเงี้ย หรือเพื่อนร่วมงานของเราว่าเขาคิดว่าจุดแข็งของเราคืออะไรที่แบบเราทำได้ดีอะไรเงี้ย ข้อที่สามนะครับ ทำการประเมินจุดแข็งนะครับ ก็อาจจะมีเครื่องมือที่ช่วยวัดว่าเราเอ่อเก่งขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณตัดต่อเก่งนะครับ ก็ลองอัพคลิปลง TikTok หรือว่า YouTube ดูนะครับ ว่าแบบมียอดวิวเท่าไหร่ แบบมีคนสนใจผลงานของเราไหมนะครับ เดี๋ยวผู้ชมเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจเองจากคอมเมนต์นะครับ ว่าคลิปของเราดีหรือเปล่านะครับ ปรับปรุงจุดแข็งให้สอดคล้องต่อหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ จุดแข็งของคุณมักจะมีอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความพยายามที่สร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ ใช้จุดแข็งเพื่อผลกระทบสูงสุดนะครับ หนึ่ง จัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมที่มีผลกระทบสูงสุด โดยมุ่งเน้นไปที่งานที่ใช้จุดแข็งของคุณ สอง มอบหมายหรือกำจัดงานตามจุดอ่อน ไม่ต้องเสียเวลากับสิ่งที่คุณไม่ถนัด และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณถนัดเท่านั้น สาม พัฒนาจุดแข็งต่อไป ลงทุนในการเรียนรู้พัฒนาทักษะที่คุณเก่งอยู่แล้วให้ดีมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นการซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ ทักษะเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ ต่อมาการรวมจุดแข็ง เมื่อคุณรวมจุดแข็งหลายจุดเข้าด้วยกัน จะสร้างการทำงานที่ร่วมกันอย่างยิ่งใหญ่กว่าผลรวมของส่วนต่างๆ ลองนึกถึงสตีฟ จ็อบส์ที่ใช้ความเข้าใจด้านการออกแบบ หรือโอปราห์ วินฟรีที่ใช้ทักษะการสื่อสารเพื่อความสำเร็จ สิบ การสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน บทนี้เน้นว่าการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตและมุ่งเน้นไปที่งานของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญ ส่วนประกอบสำคัญคือสภาพแวดล้อมสนับสนุนสภาพแวดล้อมด้วยความสัมพันธ์ทางสังคมและสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สภาพแวดล้อมทางกายภาพนะครับ หนึ่ง จัดระเบียบพื้นที่ พื้นที่ทำงานของคุณเป็นระเบียบและปราศจากจากสิ่งรบกวน ถ้าพื้นที่แบบไม่สะอาด ก็ทำให้เรารู้สึกไม่อยากทำงาน สอง สร้างแรงบันดาลใจสร้างมุมที่กระตุ้นเชิงบวกให้คุณแบบอยากทำงานอยากพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะติดรูปคนที่แบบสำเร็จอย่างสตีฟ จ็อบส์หรือว่าทิมคุกก็ได้ เออเดวิด ก็อกกินก็ดีเลยนะครับ สามนะครับ การจัดวางฟังก์ชัน จัดวางสิ่งสำคัญต่างๆให้ใกล้มือที่สุดทำให้แบบรู้สึกว่าการทำงานของเรามันง่ายไปหมดเลยนะครับ สภาพแวดล้อมทางสังคมนะครับสภาพแวดล้อมทางสังคมเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคุณออกไปเจอคนใหม่ๆแบบคนที่แบบมี แรงกระตุ้นที่ทำให้คุณแบบอยากทำสิ่งเนี้ย สิ่งแวดล้อมเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณใช้เวลากับผู้คนที่ยกระดับจิตใจของคุณแสวงหาที่ปรึกษานะครับเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์สร้างพันธมิตรความรับผิดชอบนะครับหาเพื่อนที่แบบมีเป้าหมายที่สอดคล้องกันอย่างเช่นแบบเพื่อนที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อนที่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ เจอกลุ่มคนที่มีซิกแพค อยากพัฒนาตัวเองนะครับสภาพอากาศทางอารมณ์นะครับ อารมณ์เนี่ยคือสิ่งที่ สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะถ้าเกิดแบบ <coughs> เราไปเจอองค์กรที่แบบมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่อยากทำงานแบบไม่อยากมาทำงานแล้วอะไรเงี้ย ส่งเสริมความคิดเชิงบวกนะครับฝึกพูดคุยกับตัวเองในเชิงบวกแบบให้กำลังใจตัวเองเราเก่งนะที่เราแบบทำงานนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมานะครับจัดการความเครียดเทคนิคผ่อนคลายการทำสมาธินะครับพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ฝึกแบบเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วก็ตระหนักรู้ในตนเองนะครับสภาพแวดล้อมดิจิตอลจัดระเบียบดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการอีเมลแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นนะครับบริโภคอย่างมีสตินะครับเลือกเนื้อหาออนไลน์ที่ สร้างแรงบันดาลใจและให้ความรู้นะครับการสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับแต่เป็นการปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราแบบไถ TikTok มาเราเจอแบบแต่คลิปเต้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วสมองของเรานะครับรับข้อมูลเข้าไปเยอะมากแต่มันสามารถประมวลผลและเราสามารถจำออกมาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งการเลือกเสพ ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพกับเราเนี่ยจะช่วยทำให้เรา ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ บทที่สิบเอ็ดนะครับ การนำหลักการ แปดสิบ ยี่สิบ ไปใช้กับความสัมพันธ์นะครับบทนี้จะช่วยคุณปรับปรุงความสัมพันธ์ทางสังคมและชีวิตโดยรวมของคุณนะครับแนวคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสุขที่เติมเต็มของเรามาจากความสัมพันธ์เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ ระบุบุคคลที่นำซึ่งความสุขและการสนับสนุนให้เราเติบโตอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น อ่าเพื่อนของคุณนะครับก็ดูว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับแล้วก็ช่วยให้เราแบบเติบโตไหมนะครับหรือว่าแบบเจอเพื่อน toxic แบบนินทาคนอื่นอะไรเงี้ย ก็ ควรจะมีให้น้อยลงนะครับ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของเพื่อนเรานะครับที่จะทำให้เราเติบโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนซาร่านะครับที่พบว่าเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คนนะครับที่ช่วยยกระดับจิตใจ ของเราอย่างแท้จริงนะครับ เขาว่ากันว่าเพื่อนสนิทเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะครับแต่ว่า เพื่อนที่ร่วมงานนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดีทุกคนนะครับ ก็จงระวังให้ดีนะครับ การจัดการส่วนใหญ่ที่ไม่จำเป็นนะครับ กำหนดขอบเขตและจัดการเวลาจำกัดอารมณ์ที่คุณลงทุนในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนของคุณนะครับ เน้นคุณภาพนะครับ เมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนของคุณนะครับ ให้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพนะครับ ปล่อยวางหากจำเป็นนะครับ ไม่เป็นไรที่จะค่อยๆห่างจากความสัมพันธ์ที่หมดอายุหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับ เวลาคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ การสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับ ผ่านการสนทนา ซึ่งมันจะมีความหมายและมีประสบการณ์ร่วมกันกับคุณนะครับ สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ แสดงความขอบคุณและแจ้งให้คนที่คุณแคร์ทราบว่าความสำคัญของพวกเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสำคัญนะ ขอบคุณเขาด้วยเวลาที่เขาอยู่กับเรานะครับ ใช้ประโยชน์จากการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม สนับสนุนให้กลุ่มเพื่อนสนิทของคุณรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับ และจะช่วยให้เราทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนะครับ ความสมดุลและการทบทวนตัวเอง ทบทวนและจัดสรรเวลาพลังงานในความสัมพันธ์ของคุณเป็นประจำ สุดท้ายนี้นะครับ จงจำไว้ว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่การรับ แต่เป็นการให้จงเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้หลักการ แปดสิบ ยี่สิบ ของคนอื่นเพื่อยกระดับและสนับสนุนพวกเขา บทที่ สิบสอง การใช้ชีวิตที่สมดุล บทนี้จะเป็นบทสุดท้ายนะครับ ที่จะเน้นย้ำไปถึงความสำคัญของการรักษาสมดุล ในขณะที่ยังคงบรรลุความสำเร็จ เมื่อเราสำเร็จแล้วเราก็ต้องยังคงรักษามันไว้ให้ได้นะครับ ความสำคัญของความสมดุลนะครับ การใช้ชีวิตที่สมดุลคือการให้ความสนใจและเอาใจใส่ในปริมาณที่เหมาะสมกับทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงาน ครอบครัว สุขภาพ และการเติบโตส่วนบุคคล สมดุลในการทำงานมุ่งเน้นไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานให้เกิดผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีเวลาและพลังงานชีวิตส่วนตัวมากขึ้น เขาจะมีตัวอย่างเจนใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นหลังเลิกงานนะครับ ความสัมพันธ์ส่วนตัวให้ความสำคัญกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความสัมพันธ์ที่จะนำไปสู่ความสุขและการสนับสนุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้คุณ ยกตัวอย่างเช่น จอห์นพบว่าการใช้เวลากับเพื่อนสนิทและครอบครัวไม่กี่คนให้ผลตอบแทนมากกว่าบุคคลที่ toxic กับคุณ ต่อมานะครับ สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี มุ่งเน้นไปที่นิสัยไม่กี่อย่างที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมีนัยสำคัญ เช่น การออกกำลังกาย การกินเพื่อสุขภาพ และการนอนหลับที่เพียงพอ ยกตัวอย่างเช่น ซาร่าทำการวิ่งโยคะ และกินผักผลไม้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ความสมดุลทางอารมณ์และจิตใจ จัดการกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาที่ก่อให้เกิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเครียด และฝึกดูแลตนเอง การแสวงหาการเติบโตส่วนบุคคล ระบุด้านสำคัญไม่กี่ด้านสำหรับการพัฒนาตัวเอง และมุ่งเน้นไปที่การทำมัน ยกตัวอย่างเช่น ลิซ่าเข้าร่วมชมรมการพูดที่สาธารณะเพื่อพัฒนาอาชีพ การพักผ่อนและการสันทนาการ จัดสรรเวลากับการทำกิจกรรมและนำความสุขและความผ่อนคลายมาให้คุณมากที่สุด เช่น พอวาดรูปทุกเย็นเพื่อความสุข ก็จะสรุปเลยนะครับว่าการใช้ชีวิตที่มีสมดุลคือการเลือกอย่างมีสติ และการมุ่งเน้นไปที่สิ่งสำคัญอย่างแท้จริง โดยการใช้หลักการ แปดสิบ ยี่สิบ เป็นเครื่องมืออันล้ำค่าที่จะช่วยคุณบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จความสุขในทุกแง่มุมของชีวิต จำไว้ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การเร่งรีบอย่างต่อเนื่อง แต่เป็นการหาความกลมกลืนและความเป็นอยู่ที่ดี ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ของเรามาจนถึงขั้นตอนที่ สิบสอง ของบทนี้นะครับ หวังว่ากฎ แปดสิบ ยี่สิบ จะช่วยเพื่อนๆทำงานได้อย่างชาญฉลาดขึ้น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และพบกันใหม่ Madmosz Podcast ตอนหน้า สวัสดีครับ